สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม คลิปวิดีโอนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม เดินทางสำรวจทางหลวงหมายเลข 103 หรือที่คนท้องถิ่นคุ้นเคยในชื่อของถนนวังซ้าย ถนนสายประวัติศาสตร์ที่เชื่อมภาคเหนือตอนบนเข้าด้วยกัน ตลอดระยะเวลากว่า 10 นาทีนี้นะครับผมจะนำเพื่อนๆมิตรรักแฟนชม ไปเจาะลึกรายละเอียดของเส้นทางสายนี้ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นไปจนถึงความสำคัญต่อการเดินทางและการขนส่งในปัจจุบันนะครับ ถ่ายคลิปนี้นะครับประมาณกลางเดือนพฤศจิกายน 2568 การเดินทางในเช้าวันนี้นั้นมีหมอกนะครับเป็นส่วนมาก ก็ จากปลายฤดูฝนนะครับเชื่อมสู่ปลายฤดูหนาว ปลายฝนต้นหนาวนะครับผมเริ่มเดินทางตั้งแต่แยกร้องเข็มนะครับ ถนนเส้นนี้นั้นตัดกับทางหลวงหมายเลข 101 ที่บ้านร้องเข็มอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ และไปสิ้นสุดที่นะครับถนนพหลโยธินทางหลวงหมายเลข 1 ที่อำเภองาวจังหวัดลำปาง ระยะทางรวมของถนนเส้นนี้นะครับ 64 กิโลเมตร ขนาดช่องจราจรก็มีทั้ง 2 ช่องจราจร และในช่วงขึ้นลงเขาก็บางช่วงนั้นจะเป็น 3 ช่องจราจรนะครับ บางช่วงก็เป็น 4 ช่องจราจร และคลิปต่อๆไปนะครับ จะถ่ายในช่วงที่กำลังก่อสร้างถนนนะครับ ให้เป็น 4 ช่องจราจรให้เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ก็ตั้งแต่ช่วง อำเภองาวนะครับ มุ่งหน้ามาอำเภอ2ช่วงขึ้นเขาตอนนี้ถนนกำลังก่อสร้างนะครับ ความสำคัญของถนนวังซ้ายหรือว่าทางหลวงหมายเลข 103 ถนนเส้นนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เส้นทางสัญจร แต่มีความสำคัญในหลายมิติ 1 นะครับ เส้นทางเส้นนี้นั้นเป็นเส้นทางประวัติศาสตร์ ในอดีตเมื่อกว่า 50 ปีที่แล้ว ถนนวังซ้ายเคยเป็นถนนเส้นหลักสายเก่าแก่ที่สุด ในการเดินทางสู่ภาคเหนือตอนบน เชื่อมระหว่างจังหวัดแพร่ ลำปาง ก่อนที่จะมีทางเลือกอื่นๆนะครับ 2. การเชื่อมโยงสู่ภูมิภาค ปัจจุบันนะครับยังเป็นเส้นทางหลักที่สำคัญในการเชื่อมโยงไปยังจังหวัดท่องเที่ยวในภาคเหนือตอนบน ไม่ว่าจะเป็นลำปาง พะเยา เชียงราย แล้วก็รวมถึงเชียงใหม่ 3 นะครับในด้านเศรษฐกิจและการขนส่งทำหน้าที่เป็นเส้นทางผ่านที่สำคัญสำหรับการขนส่งสินค้าโลจิสติกส์ระหว่างภาคกลางและภาคเหนือตอนบน ช่วยให้การค้าและการเข้าถึงชุมชนริมทางนั้นเป็นไปอย่างคล่องตัว 4 นะครับ ความสำคัญต่อชุมชนถนนเส้นนี้เปรียบเสมือนเส้นเลือดใหญ่ ที่ทำให้ประชาชนในอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่และอำเภองาวในจังหวัดลำปางตลอดชุมชนย่อยๆริมทางสามารถเดินทางและเข้าถึงบริการต่างๆได้ง่าย ยิ่งขึ้นนะครับนี่ก็คือความสำคัญของทางหลวงหมายเลข 103 ที่นำมาย่อยให้เพื่อนๆได้รับฟังนะครับสภาพถนนนะครับช่วงนี้นั้นเป็น4ช่องจราจร ผมนั้นเดินทางจากแยกร้องเข็มนะครับมุ่งหน้าไปที่ อำเภอ2จังหวัดแพร่ และถนนเส้นนี้นะครับจากอำเภอ2จังหวัดแพร่ก็จะเข้าสู่อำเภองาวจังหวัดลำปาง แล้วก็ไปเชื่อม ที่จังหวัดพะเยานะครับขึ้นไปเชียงรายได้อีกด้วย ผมถ่ายคลิปนี้ในช่วงเวลาประมาณ 7:40 น.ไปจนถึงเวลา 8 นาฬิกานะครับถนนนั้นโล่งนะครับ ทุกครั้งที่ผ่านมานะครับถนนเส้นนี้นั้นก็ รถจะไม่เยอะ นะครับเพื่อนๆก็รถก็จะประมาณนี้สามารถที่จะทำความเร็วได้แต่บางช่วงนั้นมีกล้องตรวจจับความเร็วนะครับให้สังเกตแล้วก็ผ่อนลงหน่อยนะครับ ถ้าขับไม่เกิน110ก็ไม่น่าที่จะโดน กล้องจราจรตรวจจับความเร็วได้แต่อย่างใดนะครับแต่ถ้า120ขึ้นนี่แน่นอนครับ ใบเสียค่าปรับก็จะส่งถึงบ้านท่าน เพราะฉะนั้นแล้ว ความปลอดภัยสำคัญที่สุดนะครับ ก็ขับตามที่ กฎระเบียบจราจรเขาให้ขับนะครับ ปลอดภัยตัวเราด้วยแล้วก็ ปลอดภัยจากค่าปรับด้วยนะครับ ผมกำลังเดินทางนะครับจาก อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับโดยใช้ทางหลวงหมายเลข103ไปที่ อำเภอ2จังหวัดแพร่นะครับ เมื่อสักครู่ยังมีหมอกอยู่เลยนะครับตอนนี้นั้นหมอก หายไปแล้วนะครับ ช่วงก่อนเข้า2นั้นหมอกจะหายนะครับแต่ว่าถ้าช่วงของ อำเภอร้องกวางในจังหวัดแพร่หมอกจะเยอะนะครับ ซ้ายมือก็เป็นปั๊มบางจากนะครับตรงไปอีกสักนิดนึงก็จะเป็นปั๊มปตท. แล้วก็ตรงไปอีกนะครับก็จะเป็นช่วงที่เขานั้น ก่อสร้าง ทางนะครับ ทุกวันนี้ก็ มีการก่อสร้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นทางรถไฟนะครับก็กำลังก่อสร้างผ่านมาทางอำเภองาว เช่นเดียวกันนะครับ และตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของคลิปวิดีโอนะครับผมมาถึงอำเภอ2แล้วครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมคลิปนี้อัปเดตให้ได้รับชมเพื่อวัตถุประสงค์นะครับเพื่อนๆที่จะเดินทางผ่านไปถนนเส้นนี้จะได้ศึกษาเส้นทางแล้วก็ดูสภาพของถนนว่าเป็นอย่างไรนะครับ ถนนนั้นไม่มีช่วงขึ้นเขานะครับช่วงที่ถ่ายคลิปตอนนี้แต่จะขึ้นเขาก็ช่วงที่เลยอำเภอ2จังหวัดแพร่มุ่งหน้าสู่อำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับแต่ช่วงนี้ก็มีการก่อสร้างถนนย่อมๆนะครับ ปรับปรุงพื้นผิวช่องจราจรเนี่ยครับ จากลาดยางก็เป็นคอนกรีตยังเปิดให้ใช้เพียง1ช่องจราจรนะครับถนนยังไม่แล้วเสร็จดี ถ้าเลี้ยวขวาเข้าไปก็จะเข้าสู่ตัวเมือง2นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมทุกท่านเลยนะครับที่ เข้ามาติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มิตรรักแฟนชม พบกับช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway จะพาทุกท่านท่องเที่ยวไป ชมเมืองไทยว่ามีดี ทั้งวัฒนธรรมประเพณีของดีมีมากมาย